สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือนานมากๆแล้วที่ไม่ได้มาทำคลิปแนะนำการทำวีซ่าจีนนะคะ ตั้งแต่ จีนเขาเปิดฟรีวีซ่า สามสิบ วันนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่ง <coughs> ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีน้องๆหลายคนนะคะ ที่เข้ามาถามว่าฟรียังไง เขานับยังไงนะคะ คือทางการจีนบอกว่าเข้าไปที่ จีน ครั้งหนึ่ง เข้าไปได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ไม่เกิน สามสิบ วัน แล้วในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน รวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วัน หมายถึงว่าสมมุติว่าเราเดินทางวันนี้นะคะ เริ่มจากวันนี้ นับจากวันนี้ไปถึง อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตรงนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งเราเข้าจีนไป สิบห้า วัน แล้วก็ออกมาใหม่ แล้วก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สองไปอีก สิบห้า วัน นับรวมกันอย่างนี้นะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย จะไม่เกิน จะไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ ไปทำอะไรได้มั่งอะ ไปเที่ยว บางคนไป เอ่อ ไปประชุมเรื่องธุรกิจ คุยเรื่องธุรกิจนะคะ ไปเยี่ยมญาติ ไปเยี่ยมเพื่อน อันนี้คือไปจีนได้ไม่เกิน สามสิบ วันเนี่ย สามารถเข้าจีนได้เลย แล้ววีซ่าประเภทอะไรที่จะต้องมาทำวีซ่านะคะ ก็คือ ทำงาน แล้วก็เรียน วีซ่านักเรียนนะคะ ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว อันนี้จะต้องมายื่นวีซ่า แล้ว ตอนนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้เลย การเปลี่ยนแปลงคือทางการจีนเขาจะให้เรายื่นวีซ่าผ่านระบบออนไลน์ หลายคนคิดว่า อ้าว ที่ผ่านมาฉันก็ทำออนไลน์ไม่ใช่เหรอ อันนั้นคือการกรอกแบบฟอร์มหรือว่าคำร้องออนไลน์เฉยๆค่ะ เสร็จแล้วพอได้มาแล้วนะคะ เราก็จะกด อันนี้คือระบบ ระบบตอนนี้อยู่นะคะ ระบบเดิม คือได้เอกสารมาเนี่ย อันนี้ก็คือแบบฟอร์ม แล้วก็มารวบรวมเอกสารเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าประเภทนั้นๆ อย่างเช่นนักเรียนก็อาจจะเป็น อ่า เจ ดับเบิลยู หรือว่าหนังสือตอบรับการเข้าเรียนนะคะ คุณจะต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้นะคะ เข้ามาที่กงสุลหรือว่าศูนย์ยื่นวีซ่าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ แบบ แบบเดิม แบบใหม่ก็คือเขาจะให้คุณนะคะ กรอกแบบฟอร์มออนไลน์ กรอกแบบฟอร์มออนไลน์นะคะ ในระบบ แล้วเขาจะให้อัพรูป ก็คือข้อมูลที่จะประกอบในการยื่นวีซ่านะคะ อัพรูป เอก เอกสารนะคะ เอกสารทุกอย่างเลยที่เขาขอ อัพเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วสิ้นสุดสุดท้ายเขาจะมีเอกสารตัวหนึ่งมาให้ การันตีว่าคุณได้วีซ่าแน่ๆ คุณก็ถือไอ้ตัวนี้ค่ะ เข้ามาที่กงสุลอีกทีนึง หรือว่าศูนย์ยื่นวีซ่าอีกทีนึงนะคะ พร้อมกับพาสตัวจริงมายื่น เจ้าหน้าที่เขาจะถ่ายรูปแล้วก็สแกนแล้วลายนิ้วมือ แล้วนัดมารับ วีซ่าอีกทีนึงนะคะ นัดรับวีซ่าอีกทีนึง หลายคนก็บอกแล้วมันต่างกันยังไง เราก็ต้องเดินทางไปอยู่ดี ต่างกันตรงนี้ค่ะ แบบเดิมก็คือพอคุณมาแล้วใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ดูแล้วว่าเอกสารไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วน คุณก็ต้องกลับไปอีกอยู่ดี แล้วก็มายื่นใหม่วันหลัง ส่วนถ้าเป็นระบบใหม่ระบบออนไลน์นะคะ คือถ้าเอกสารมันผิดพลาดหรือไม่ครบหรือไม่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะมีคอมเมนต์หรือว่าข้อความให้แก้ไขตรงไหนเพิ่มตรงไหน หรือเอกสารอย่างอื่นที่เจ้าหน้าที่เจ้า เอ่อ เจ้าหน้าที่ขอ ขอดูนะคะ เรียกดู คุณก็อัพเข้าไปข้างใน พอคุณได้ไอ้ตัวนี้มาอย่างน้อยๆนะคะ ก็คือการันตีได้ ได้แล้วว่าคุณจะต้องได้วีซ่าแน่ๆ ชัวร์ เสร็จแล้วคุณค่อยมา เอ่อ เอาพาสตัวจริงมาให้ มาให้เจ้าหน้าที่เขาเพื่อเขาจะได้ อ่า ติดวีซ่าเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็นัดรับเล่ม แล้วก็สแกนลายนิ้วมือถ่ายรูปนะคะ มันเป็นแบบนี้ พอ พอจะนึกภาพออกไหมคะว่ามันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่คุณจะต้องไม่ต้องเสียเวลา บางคนเดินทางมาจาก เอ่อ มาจากต่างจังหวัดเนี่ย มัน มัน มันเสียเวลาอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ที่ ที่กงสุลอื่นนี่เรา เราไม่แน่ใจว่าเขาเปิดบริการให้ตั้งแต่กี่โมง ถ้าเป็นที่กงสุลจีนเนี่ยเขาจะให้ยื่นตั้งแต่ เก้าโมงถึง ถึง เอ่อ ถึงเที่ยงนะคะ เฉพาะช่วงเช้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่จะหยุดทุกวันศุกร์ เอ่อ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ทีนี้ถ้าใครมีคำถาม มีอะไรอ่ะก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาได้ใต้ล่างคลิป ส่วนระบบใหม่มาเมื่อไหร่ มีปัญหายังไง การใช้งานยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกให้ฟังอีกทีนึง สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีในการเข้าจีน ในการขอวีซ่าจีนนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ